ในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ที่สู้กันด้วยเทคนิคการเล่นที่ดีของนักเตะและแท็กติกการวางแผนของโค้ช ถูกยกย่องว่าหากทีมไหนสามารถคลุกเคล้าสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวย่อมมองหาความสำเร็จได้ไม่ยากฟุตบอลซีเกมที่เวียดนามสำหรับทีมชาติไทยที่ผ่านไปในรอบแรก แม้เกมแรกจะแพ้มาเลเซียในช่วงทดเวลาเจ็บแต่นัดที่ 2 และนัดที่ 3 ก็ถล่มคู่ต่อสู้ได้ถึง 10 ประตูผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นที่ 1 ในสาย นักเตะหลายคนเริ่มฉายฟอร์มเก่งออกมาเรื่อยๆในแต่ละนัด หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของเจ้าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์มิดฟิลด์ตัว holding ball อย่างไร้ข้อกังขา ก่อนหน้าที่หลายคนคาดเดากันว่ามาโน่โพกิ้งตัดสินใจหนีบวีระเทพไปเวียดนามด้วยเพราะสามารถเล่นได้มากกว่า 1 ตำแหน่ง หลังจากเคยร่วมงานกันมาใน AFF Suzuki ครับ จับไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแล้วสามารถเล่นกับแท็กติกของมาโน่ได้อย่างลงตัว ซีเกมหนนี้จึงเป็นนักเตะโควต้าอายุเกิน 23 ปีที่ต้องนำไปด้วย 3 เหตุผลหลักๆคือ 1. เพราะกองหลังU23 ชุดนี้ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ 2. ถ้าในสถานการณ์ปกติกองกลางฝีเท้าดีชุดนี้มีมากมายจับใครลงเล่นก็ได้ทั้งหมดแต่ถ้าจับให้มายืนเซนเตอร์ตัวสุดท้ายมีเพียงวีระเทพคนเดียวเท่านั้นและ 3. ต้นสังกัดอย่างเมืองทองยูไนเต็ดตกรอบฟุตบอลถ้วยทั้งหมดแล้วจึงสามารถปล่อยตัวได้ตามสบายแม้จะไม่ใช่ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่สโมสรต้องยึดหลักสากลก็ตาม การนั้นการคาดเดาใจมาโน่โพกิ้งของเราท่านๆกลับผิดพลาด เพราะเฮดโค้ชรายนี้อย่างไว้วางใจคู่เซนเตอร์ฮาฟเด็กหนุ่มทั้งชนภัทรบัวพันธ์ โจนาธานเข็มดีและอนุศักดิ์ใจเพชร ขณะที่เตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ยังคงให้รับผิดชอบตำแหน่งที่ถนัดเหมือนเดิมนั่นคือการคุมเกมในแดนกลางซึ่งถือว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วโดดเด่นทั้งการจ่ายบอลสั้นสลับกับการวางบอลยาวซึ่งเห็นได้บ่อยๆในการเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ด ในวัย 25 ปีแม้ว่าจะแจ้งเกิดจากการเล่นในลีก 3 รวมถึงย้ายมาเล่นลีกสูงสุดในฤดูกาล 2019 แต่นี่ก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เขาไม่กดดันจากเสียงเชียร์ของแฟนบอล ชินแล้วจากการเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงโดนเพรสซิ่งจากคู่ต่อสู้ก็ยังเอาตัวรอดได้สบาย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเป็นกองกลางที่ดีต้องสามารถกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมและน้องๆได้ จะเห็นมิดฟิลด์ระดับโลกที่เด่นมากในเรื่องลักษณะนี้ซึ่งเตอร์ก็มีให้น้องๆอุ่นใจเมื่อได้เล่นร่วมกัน แต่กระนั้นถ้าใครอยากเห็นความหวือหวาในทุกจังหวะการแทงบอลทะลุช่องหรือ direct ball ยาวแม่นยำราวกับจับวางอาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กๆเพราะบางจังหวะก็ยังแป๊กมีหลุดไปบ้างแต่เชื่อเถอะว่านี่คือการเริ่มต้นที่เปี่ยมด้วยคุณภาพล้วนๆสุดท้ายหัวใจสำคัญในการเล่นกองกลาง คือการตัดเกมทำอย่างไรให้แม่นยำไม่เสียฟาวล์ง่ายๆแล้วสามารถเอาบอลไปเล่นต่อได้เลยจะได้เปรียบผู้เล่นฝั่งตรงข้าม ซึ่งเกมในรอบแรกจะเห็นว่าเจ้าเตอร์ทำได้สวยๆหลายจังหวะ แถมยังเดินเกมริมเส้น แอสซิสต์ให้กับแดนหน้าเข้าทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง มาถึงตรงนี้ เรื่องขีดความสามารถของนักเตะไทยไร้กังวลในเกมระดับซีเกมเมื่อเทียบกันปอนต่อปอนนักเตะอาเซียนเราเป็นต่อถ้าเล่นด้วยความมั่นใจ แต่ถ้าให้เขียนถึงนิยามของคำว่าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์เป็นภาษาวัยรุ่น ก็คงต้องยกระดับให้เป็นไอ้ต้าวที่มีฟอร์มการเล่นที่น่ารักน่าเอ็นดูน่าติดตามเชียร์จนทำให้ใครหลายคนเริ่มตกหลุมรักมากที่สุดและอดคิดไม่ได้ว่าเรามีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีมสามารถเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ FOOTBALL108 นะครับ